มาพี่น้องมาลุ้นน้ำกันครับ
ไม่เหมือนเดิม
โอ้ยอ่อนซ้อน ปลาดปลาขาว
ใจน้อย ก็ลาแร
ตัวใหญ่ครับ
งช่วงวัยเยาว์ ได้พ้นผ่านทุกสิ่งเปลี่ยนผันตามกาลเวลา
อาจับ ถ่ายเข้าตัวได้งามๆก็ถ่ายออกไป
นี่พี่น้องเนี่ย
เพื่อนของฉันค่อยๆลาหายปู่ย่าตายาย
โอ้โห
ฮะ
ก็เริ่มตายจากกัน
ปลาขาวนกเขา
นี่ก็เอิ้นปลาบักบวบเนี่ย
ตอนเด็กน้อยเคยพูดเล่นกัน
ปลาบวบเจ้
ปลาบักบวบ
เล่าเรื่องความฝันว่าอยากเป็นอะไร
ป่ายอใช่จ้ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีแฟน
ไม้ป่าพวก
ช่องอีสานบ้านสวน channel ครับผม
ป่าก็ในเขา ในเขาพวก
วันนี้กับมายกยอครับผมหาอยู่หากินให้เขาครับต่อ EP ที่แล้วนะครับ ทำเบิ่งดูยาย
อุ้ย
เปิดฉากขึ้นมาก็ได้เลยครับเนี่ย
ค่อยๆทีละน้อยกินนาน
อืม อย่างนี้กินมันนะ
บรรยากาศโอ
อย่างเงี้ยโอ้โหเวลา
้ ที่เดิมครับผม
ถ้าบ่ ลุกเดินแล้ว
สามแยกทองคำครับคืมฟ้าคืมฝนมาอีกแล้วพี่น้องเลย
เจ็บทุกคน เมื่อคืนนี้ขาซักก่อน
ๆนั่งท่าเดิมอะ
บ้านทางใด
นั่งจะว่าสบายนี่นั่ง
ฟ้าฝน ตกแน่ทางนั้น นี่เพชรบูรณ์ครับ
ต้องลุกเดิน
ตก
เดินไปเดินมาอยู่
ย่านแต่ล่มแล้วพี่น้อง
ดีหน่อยนึงคือว่าเราได้หายเหนื่อย
สะใจเลย
สะใจเลย
เอา
โอ้โหเนี่ย
โอ้ถือ
ปลาดุกสองตัวก่อน นี่ที่บ่มีหินหรอก
เอารับชมกันยาวๆไปเลยครับ
แถวนี้บ่มีหิน มีแต่ขี้เลน
โดนอีกแล้ว
อื
โอ้
ม
ยถึกสุบาท หัวเสียบจีดีพุ่นนะ เอาลงมาไหม เออ บาทละสองละสามครับ หมานบ่หมานน่ามาแล้วหนึ่งตัวเสียบหัว สอง
อู้แตงจะหลุดลงข้างล่างนู่นนะคนนั้นนะ
โอ้
นู่นนะนู่นนะ
เอาปลาขาวบ้างพวกเอาปลาขาวตัวนั้นเนาะ
คุณปลาขาวตัวนะ ครับ
<laughs>
เอาไงนะเต็ง
เดี๋ยว
ได้บ่
ได้
หมุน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 
เอาได้บ่ ได้ก็บ่เอาแม่ละเอาลงมา
หายายก่อน
ลง
แล้ว
เอาลงมาแล้วโอ้โห
แล้ว
นี่ปลาขาวนกเขาอะ
ฮะ
เนี่ยปลาขาวนกเขา
เหมือนปลานิลเลย
นี่เขาเอิ้นปลาบักบวบเนี่ย
ปลาปากบวบจ้ะ
ปลาบักบวบ บ่เอิ้นปลาขาวปลาสร้อยดอกนะ มันปลาบักบวบ มาเด็กเยอะๆเด้อมาด้วยเนี่ยเขาถ่าย
โอ้ทั้งสามงามมันเป็นตาถือดีแท้
น้ำบริบอกทางกลางนะ น้ำตื้นตื้นแล้วก็ส่งฟังข้างนะลึกแด
นั่นแหละ
มันร่องมันเป็นร่อง มันสูงอยู่ตรงไม้หลัก
อืด เอาถือบ่มาเนี่ย
บ่ถูกซ้ำ
บ่เหลือ เอ้หมานแท้ครับ ตัวหนึ่ง
เจ้าฝ่ามือ3 นิ้ว
กำลังกิน
สามนิ้ว
คุณว่าในกระสังกระดินจังวะ
กำลังแดดเดียวเลย
กระเด็ดเดียวดี
ตอนนี้ไม่มีแดดเลย
อ้วน
โอ้ดูมันบ้วนอ่ะปลาปะ
อืม
ปลาไหมที่มันบ้วน
อืม
หนึ่งสองโอ้มาแล้วหนึ่งตัว
โอ้บาดนี้ถือหลายอยู่เนี่ย
นี่อ่ะนี่อ่ะ
นี่ โอ้
เนี่ย
หัวเสียบปีเดียวเครื่องหมดอ่ะ
ส่งเสียงมาเร็ว
เสียงมาเร็ว
คุณอยู่เรื่องฟ้านะตัวนั้น
อาจจะกระโดดร่มแล้วเอ้า
หัวเสียบปีเดียวนะ
กระโดดลงก็
บ่ลงดอกเอาไว้รอหมูใช่
เออบ่ลงบ่ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตับ
บ่ลงบ่ได้ เดี๋ยวยอดิ้นนะหมูไม่มา
มันก็บอกเพื่อนมันดิอย่ามาอย่ามาอย่ามา
เอ้ย ยอดิ้นทุกยิกทุกยิกเพื่อนก็บอกมาแล้ว ต้องเอามันออก
อย่ามาตรงนี้นะอย่ามาตรงนี้นะมันบอกเพื่อนมันนะ
อืม
โอ้หน้าปวดอยู่เต็ง
อืม
ค่ะ พี่อยู่ไหนแล้วอะ
โอ้ ถือสุบาทที่เลี้ยง เป็นตามันนี่สิยกอะ
เออ บ่เป็นตามันแล้วไอ้บ่ใหญ่อะเดี๋ยวขึ้นไปแล้วตัว
คันยกบาดใดก็ เจ้าลาวเจ้าลาวแล้วบ่เป็นตา
ปวดแข้งปวดขาจังขนาดเกิดนะ
ดึงขึ้นบาดใดก็ได้ดึงขึ้นบาดใดก็ได้นี่ เป็นตาปวดน้ำอยู่ครับ
มันจะเป็นปลาซิวใช่ปะล่ะ
แม่น
ว้ายบ่ยกก็บ่มีแล้ว
คาด <laughs> เมื่อยครับ
บ่มีเลยอะไปเฮาบ้านมื้อแลงเดี๋ยว อ่อนแอ
ไปเด้อพี่น้องเลย เอามาพี่น้องมาลุ้นนำกันครับ <coughs> โอ้ยอ่อนซอนปลาดปลาขาว ตัวใหญ่ครับ อือหือ
เอาจับ ท้ายเทาะตัวแดงงามๆก็ท้ายออกไป
เนี่ยพี่น้องเนี่ย โอ้โห
โอ้ยจังไปใครเด้เนี่ย
ครับแม่นอยู่หุ่นตัวบักใหญ่พี่น้อง
อืม
3 นิ้ว
มีบ่พี่น้องเอ้ยบ้านแถวไหนมีบ่นะ โอ้ปลาวิ่ง ตัวนี้วิ่งบวบะบวบะ
ย่อจากศอกเนี่ย
10
10 ศอกจากเส้นครับ
จากเซน เซน25ที่
อืม ย่อ10 ศอกเส้น25จ้ะ
ยอนี่10 ศอก เอ็น25มันก็เบาหอม แล้วก็ยกขันปลาใหญ่ดี
ถ่ามันทีไรหึโดดแล้ว อันนี้ย่อ10 ศอกเลยพี่น้องนะอู้โอ้โห
แต่แม่ก็จะไปเอาแม่ตัวน้อยเอาก่อน เอาตัวใหญ่ๆหั่นประจันหันวานะ
มันอยู่ตัวน้อยขานหัวนะมันหลายมัน
แม่นความมันคันขวาก่อน
ครับ นี่รุ่นนี้กำลังเลยนะ
ก็เลย ยกดีจังก่อน นะ ฟังมันว่าเขาเอามาส่งใหม่แล้วก็เอาบ่ เอาเนี่ยไปให้เดียวบ่
อืม ดีนะมื้อนี้บ่ฮ้อนครับ เย็น
มื้อนี้เย็น
บ่แดด
กางฮ่มอย่างดี
โอ้โหได้หลายอย่าง
เวลาไปก็เก็บไว้เท่านั้น แดดก็ดีโดนรถแดดรถก็แดดฮ้อนจัง ตากแดดเด้อ
คุณน่ะ เอาอยู่ที่รุ่นนะ ตัวน้อย
เก็บปลาหมักไว้หมดเป็น200กว่าโลแล้วทีนี้ เอาไปส่งกันเยอะ
<coughs> คือบ่เลาะบ่เฮ็ดปลาร้าบางนี้นะ
กะหนะปลาร้านะ กะเฮ็ดปลาร้า
ปลาร้าปลานิลเนาะ
โอ้เป็นโตโอ้ยสวยดีจังก็
แม่นอยู่ครับ
ซ้อมไว้หั่นประมาณจาก10กว่าโลอันบ่ได้ซ้อมมันนะหมักไว้นะเป็น200โลแล้วที่
อืดโอ้เป็นตัดหนักอยู่เนาะ สาม
ช่วงบ่ายวะตัวใหญ่มันมาดุ ตัวนั้นได้แปดตัวนะบักใหญ่เนี่ย
มันเข้าเป็นเวลาเนาะ
อันนี้
ตัวใหญ่
สามตัวนึงนะตัวใหญ่อะ ช่วงเช้าอะ
<coughs> บานอยู่เด้อนี่ หมานบ่มาแล้วหนึ่งตัวโอ้ตัวใหญ่ผมครับตัวนี้ โอ้
ตัวอ้วนดีจังก็
สวนน้ำ
โอ้โห
อ้วนมากแล้ว
เออบ่เห็นชวนยายยกยอเด้
เอาตาแกมามากกว่าแกไปไหน
โอ้
มาแล้ว เปิดให้หน่อย
ปวดเยี่ยวจะเข้าบ้านก็เข้าไม่ได้
ครับพี่น้องหลังจากคลิปนี้ก็
อันนี้ นี่เนี่ยตรง
เดี๋ยว เอาไว้แค่นี้ครับ
เนี่ยเขาโพดเนี่ย
เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่าคนหลาย
ชมรับฟังกันคลิปหน้าครับผม
นู่นเนี่ยคนหลาย
ท่านครับเอาเบิ่งดูบาทสุดท้าย
เขาก็ลอกออก
หมานบ่หมาน พามพาม ได้หนึ่ง แต้ม
ยาย พรุ่งนี้ก็มาใหม่
สวัสดีครับ
พรุ่งนี้มาอีกวันนึง